เพื่อนๆคะ ท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภอ้อมนะคะเนี่ยอ้อมถูกหวยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภอ้อมแล้ว เมื่อวานนี้อ้อมจุดธูปขอโชคขอลาภท่านนะคะ จุดธูปขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วท่านก็ให้จริงๆค่ะ อ้อมเพิ่งจุดไปเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกอ้อมก็คิดอยู่ว่าจะลงคลิปใน YouTube ดีไหม แต่ก็เอ้ย อุ๊ย ไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวเขาจะยังไงมันก็ตามไม่ทันเนาะ เนี่ยอ้อมเพิ่งจุดไป ตัวแรกคือเลขสามนะคะ เพิ่ง แล้วก็คือทั้งหมดน่ะเลขสามตัวที่ออกมาคือสามหกเก้า ซึ่งมันก็ไปตรงกันกับเลขที่อ้อม อ่า เลขของต้นเกตมังกรนะคะ มันก็สามหกกับหกสาม แล้วข้างล่างก็มีหกเก้ากับเก้าหก เอ้ย แล้วมันก็ออกไอ้เลขท้ายสามตัวของวันนี้เนาะ หวยที่เพิ่งออกมาเนี่ย เลขท้ายสามตัวคือหนึ่งเก้าหกนะคะ ของอ้อมที่จุดธูปได้คือสามหกเก้า อ้อมก็ซื้อเก้าหกหกเก้า แล้วอ้อมก็ซื้อตัวละสองร้อยด้วยนะคะเพื่อนๆว่างวดนี้ไม่มีหวยอะไรเลย มีแค่เลขที่จุดเนี่ยแหละค่ะ อ้อมใส่ตัวละสองร้อย โอ้ยดีใจดีใจมากๆเลยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ โอ้ย ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อ้อมดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ท้าวเวสสุวรรณท่านเมตตานะคะ ที่ท่านเมตตาอ้อมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ้อมมาบนเขาบนท่านนะคะ ว่าขอให้ถูกหวย แล้วก็ขอให้หายป่วย จริงๆนะคะ คือยังไม่มีใครรู้ตอนนี้อ้อมป่วยเป็นตับอักเสบค่ะ แล้วก็เพิ่งป่วยได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วอ้อมก็อยากหาย อ้อมก็เลยบนท่าน อ้อมก็เลยว่าถ้าเกิดหายป่วยแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยเงี้ย เดี๋ยวอ้อมจะไปแก้บนให้ท่านที่วัดที่แบบสะดวกไปอะไรเงี้ย อ้อมกำลังกำลังหาวัดอยู่นะคะ แล้วก็อุ้ย แล้ววันเนี้ยอ้อมก็ถูกหวยด้วย แล้วก็อาการป่วยอาการตับอักเสบของอ้อมก็ดีขึ้นด้วยนะคะ อ้อมก็เลยแบบดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ท่านแบบ ที่ท่านแบบโอ้โหสตันไปแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ดีใจจนร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่าดีใจที่ท่านเมตตานะคะโอ้ย คือดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอ้อมจะไปแก้บน แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็อ้อมจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าอ้อมขอขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณแบบไหนนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะทำให้ดูนะคะ จะทำให้ดูเลยนะคะ ว่าอ้อมจุดธูปกี่ดอก อันนี้คือเป็นแค่ผ้ายันต์ของท้าวเวสสุวรรณที่อ้อมได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้มานะคะ ก็อ้อมเอามาติดไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวอ้อมจะบอกทุกวิธีเลยนะคะ ว่าอ้อมทำยังไงบูชาท่านแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ท้าวเวสสุวรรณมาให้โชคให้ลาภเราจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวอ้อมจะทำให้ดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆงวดหน้าขอให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ